สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูความสามารถของซุนเซ็กกันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับซุนเซ็กนี้ผมได้มายังไง วิธีการได้มาก็คือ ผมได้มาจากการสุ่มตัวแม่ทัพทองในตู้นี้ครับ ซึ่งตู้นี้จะเป็นกิจกรรมที่สุ่มแล้วเลือกแม่ทัพทองได้ทั้งหมด สี่ ตัวละครครับ และผมก็สุ่มได้มาครับ หลังจากที่ผมเล่น ไอ ดี หลักแล้วก็สุ่มตัวละครไม่ได้แม่ทัพทองเลยนะครับ ไอ ดี หลักผมก็สุ่มไปทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบ ใบครับ ถือว่าเยอะมากๆ แต่ก็ยังไม่ได้แม่ทัพทองเลยครับ จึงทำให้เกิดความเซ็งแล้วก็ลองมาสร้าง ไอ ดี เล่นๆ แล้วก็ลองสุ่มดูครับ เพื่อจะลอง test ความสามารถของตัวซุนเซ็กนั่นเองครับ แล้วก็ สุ่มได้มาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ซุนเซ็กมาอยู่ที่ หนึ่ง ดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีกันไว้สักนิดหนึ่งครับ มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ แอท Powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ และที่สำคัญมีเกมบันทึกลับสามก๊กให้เติมด้วยครับ มีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกช็อปเพียบ สามารถเลือกช็อปได้แล้ววันนี้ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูก และที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ สำหรับตัวซุนเซ็กนั้นมีความสามารถที่แตกต่างจากงอกก๊กที่เน้นหนักไปที่ตัวสายเผาไหม้นะครับ และความสามารถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเข้าไปดูกันที่ตัวแบบภาพกันสักนิดหนึ่งครับ ความสามารถของซุนเซ็กเดิมเลยนะครับ ก็คือโจมตีไปที่เป้าหมายแล้วก็ตำแหน่งข้างเคียง ทำ damage นะครับ สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่า damage สูงทีเดียวครับ และเดี๋ยวเรามาดูเทียบกับตัวอื่นๆที่ความสามารถในการโจมตีที่มีรูปแบบเหมือนกันก็คือขอเทียบไปที่ตัวกาเซียงนะครับ กาเซียงของคุณศึก damage ก็เท่ากันนะครับ สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจุดเด่นของตัว ซุนเซ็กนั้นแตกต่างกับกาเซียงก็คือตัวซุนเซ็กนั้นจะมีตัวอัตรา critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เสริม critical ที่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ความหมายตรงนี้ก็คือมีโอกาสติดคีมากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดติดคีแล้วก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และในขณะเดียวกันก็จะมี เพิ่ม buff ป้องกันให้กับทีมเราทั้งหมดด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบ และมีเอฟเฟกต์พิเศษที่แตกต่างจากตัวอื่นก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้รอบที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีสถานะ ทลายค่าย พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ อันนี้ก็คือถ้าดูรวมๆก็คือตรงนี้จะเพิ่มพลังป้องกันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับ ทำให้ทีมเราถึกขึ้น แล้วก็ตัวเองก็จะมีตัวพลังโจมตี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าในการใช้ skill ในรอบแรกและรอบที่สองนั้นมีโอกาสที่ skill จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดตีเป็นตัวเลขกลมๆก็จะทำให้แรงขึ้นเป็น สองร้อย ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือคิดเป็นตัวเลขกลมๆครับ และยังไม่หมดนะครับ มีเอฟเฟกต์พิเศษที่ตอนแรกผมดูแล้วผมอาจจะเฉยๆ แต่ว่าพอมาลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าว้าวมากๆเลยครับ ก็คือเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ ไอตัวสองรอบตรงนี้ก็คือพร้อมมอบโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกดให้เราสี่แต้ม หมายความว่าอะไร ความหมายตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราเริ่มต่อสู้ในรอบแรกปุ๊บ มันจะมี buff พิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ ทำให้ตัวซุนเซ็กนั้น ทำให้มีโอกาสใช้ skill ได้เลยครับ และเท่านั้นยังไม่พอ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบที่สองเลยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าซุนเซ็กใช้ skill ไปแล้วรอบที่หนึ่ง และพอเข้ามาสู่รอบที่สองก็จะติด buff ตรงนี้ครับ แล้วก็มีโอกาสให้ใช้ skill ได้ทั้งหมดสองรอบ ในสอง turn แรกนั่นเองครับ ซึ่งทำให้ตัวซุนเซ็กนั้นทำ damage ได้สูงมากๆครับ เป็นตัวแบกที่ทำ damage ได้ดีมากๆทีเดียวครับ หลังจากที่เรารู้ความสามารถพื้นฐานของซุนเซ็กไปแล้วนั้น เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันอีกสักนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าเราทำดาวเพิ่มขึ้นซุนเซ็กจะเก่งขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ที่หนึ่งดาวก็จะทำให้ skill damage เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้นั่นหมายความว่ามีโอกาสติด cri ได้มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังป้องกันให้ด้วยครับอีก สี่พัน แต้ม ถ้าเกิดทำสองดาวก็จะเพิ่มโบนัส damage เพิ่มขึ้นมาอีกครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก สามหมื่นสองพัน นะครับ ทำให้ตัวซุนเซ็กตีแรงขึ้นนั่นเองครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ พออยู่ที่สามดาวก็จะมี เพิ่มแม่นยำมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวที่แม่ทัพดาวน้อยๆ ส่วนใหญ่จะทำให้เราตีมิดบ่อยนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่จะเสริมขึ้นมาทำให้ตัวซุนเซ็กแม่นขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่ตีวืดน้อยลงนั่นเองครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงสี่ดาวนี่ก็จะเพิ่มความสามารถให้อีกเยอะมากๆครับ ความแรงก็คือแรงขึ้นถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อัตรา cri กับ damage cri เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มป้องกันให้ทีมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเองก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และสุดท้ายที่ดีที่สุดก็คือเพิ่มโอกาสติดตัวเพิ่มความโกรธสี่แต้มจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามีโอกาสติดง่ายขึ้นอีกครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่เจ็ดดาวกันดีกว่าครับ ที่เจ็ดดาวนั้นจุดเด่นที่เด่นที่สุดก็คือ การันตีว่าจะติดโกรธเพิ่มขึ้น สี่แต้มแน่นอนครับ ทำให้ซุนเซ็กนั้น ออก skill ได้ถึงสองรอบนะครับในการต่อสู้ในรอบที่หนึ่งและรอบที่สองนั่นเองครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นที่ดีมากๆครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับซุนเซ็กที่ไม่ใช่สายเผาไหม้นั้น แล้วการบิวทีมของง่อก๊กจะบิวแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเราจะเลือกตัวไหนมาใช้คู่กับซุนเซ็กนะครับ เรามาดูตำแหน่งการยืนของซุนเซ็กกันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับตำแหน่งการยืนของซุนเซ็กตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือตำแหน่งนี้เลยครับ ตำแหน่งที่สอง หรือถ้าเกิดว่าจะเอาไปช่วยในแนวหลังก็ต้องยืนตำแหน่งที่ห้านี้ครับ ตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่ห้านี้จะทำให้ซุนเซ็กโจมตีได้ จำนวน ศัตรูได้เยอะที่สุดก็คือสี่ตำแหน่งครับ ก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่ห้าตรงนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามองรูปแบบการโจมตีของซุนเซ็กเราจะเห็นจุดที่เป็นจุดอ่อนหรือช่องว่างก็คือ ในตำแหน่งที่สี่และตำแหน่งที่หกหรือตำแหน่งริมสุดของแถวหลังคู่ต่อสู้จะซุนเซ็กจะทำ damage ไปไม่ถึงใช่ไหมครับ ให้เรายึดจุดนี้เป็นหลักนะครับ ในการที่เราจะบิ้วทีมเลือกตัว แม่ทัพเข้ามาใส่ทีมเพื่อแก้ปัญหาที่ตัวซุนเซ็กโจมตีไปไม่ถึง สองตำแหน่งหลังนะครับ ตัวแรกที่น่าสนใจแล้วก็ ดีมากๆก็คือ ถ้าเกิดเป็นในกรณีเป็นแม่ทัพทองนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เสี่ยวเกี้ยวครับสำหรับเสี่ยวเกี้ยวนี้ รูปแบบการโจมตีก็คือโจมตีในแถวหลังครับ แล้วก็จุดเด่นของเสี่ยวเกี้ยวก็คือลดกดคู่ต่อสู้ลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แบบภาพดีกว่าครับ โจมตีในแถวหลังแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดโกรธสองแต้มอันนี้ก็คือดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวเสี่ยวเกี้ยวนะครับ ตัวที่ใช้ทดแทนกันได้ก็คือ ตัวนี้ครับ โลซกครับ ถึงแม้โลซกจะเป็นสายเผาไหม้ก็ตาม แต่ว่าโลซกก็ยังมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดโกรธสองแต้มครับ อันนี้ก็คือจะช่วยให้ตัว ศัตรูที่อยู่ในแถวหลังที่ตัวซุนเซ็กทำ damage ไปไม่ถึง ลดโกรธลง แล้วก็ทำให้มีโอกาสสวน skill กลับมาได้น้อยลงนั่นเองครับ ตัวโลซกกับตัวเสี่ยวเกี้ยวจึงเป็นทางเลือกที่ดีครับ อันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสี่ยวเกี้ยวแล้วก็สามารถถอดโลซกได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีเสี่ยวเกี้ยวก็ใช้โลซกแทนไปได้ครับ ตัวที่สองที่ผมมองว่า ดีมากๆครับ ก็ขอพูดที่ตัวแม่ทัพแดงก่อนนะครับ ก็คือตัวซุนกวนครับ สำหรับซุนกวนนั้นเป็นตัวที่ ทำ damage ใส่เป้าหมายเป้าเดียวครับ แต่ว่าความแรงก็ถือว่าแรงใช้ได้ครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ของตัว skill ก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงครับ เอฟเฟกต์นี้ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าจะทำให้ศัตรูไม่สามารถสวนกลับ skill มาได้นั่นเองครับ และที่สำคัญก็คือซุนกวนนั้นทำดาวได้ง่ายครับ เพราะว่ามีเศษขายที่ร้านค้าครับ นี่ครับขายที่ร้านกองทัพนี่เองครับ จึงทำให้ปั้นดาวให้ได้สูงๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และตัวต่อมาที่ผมแนะนำครับ ถ้าเกิดว่ามีความสามารถในการหามาได้นะครับ แนะนำไปที่ตัว แม่ทัพทองอีกหนึ่งตัวครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ อ่า ขออภัยครับ คลิกไม่ได้ ดูที่แบบภาพดีกว่าครับ กำเหล่งตัวนี้นั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมทำไมถึงเลือกกำเหล่งนะครับ ผมจะให้มองตรงนี้ครับ เอฟเฟกต์ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ เพิ่มอัตราแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ถือว่าดีมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีกำเหล่งมาช่วยทำให้ตัว buff แม่นยำให้ตัว ซุนเซ็กนั้นจะทำให้ซุนเซ็กตีไม่มิดแล้วก็ไม่พลาด ก็จะมีโอกาสที่ทำให้ทำ damage ใส่ศัตรูได้แน่ๆนะครับ ถือว่าดีมากครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวกำเหล่งเองก็ดีพอสมควรครับ เพราะว่ามีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงครับ แล้วก็การโจมตีนี้เป็นโจมตีในแถวหน้าครับ โจมตี สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือแรงทีเดียวครับ ลดเลือดแถวหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้ซุนเซ็ก ตามเข้าไปซ้ำจะทำให้แถวหน้าตายได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นตำแหน่งการยืนของกำเหล่งก็จะยืนอยู่ที่ ตำแหน่งที่หนึ่งของทีมครับ หรือตำแหน่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีกำเหล่งก็แนะนำให้ใช้ซุนกวนนะครับ ส่วนในตำแหน่งตรงนี้ ผมแนะนำเป็นตัวซุนเกียนครับ เหตุผลหนึ่งก็คือซุนเกียนนั้นโจมตีเป็นแถวตอนลึก ทำ damage แตะที่ตัวหลังได้ครับ และที่สำคัญโดยส่วนใหญ่ เราจะเซตตัว heal ของเราไว้ตรงนี้ครับ ซึ่งตัว heal ตัวนี้ยังไงก็ไม่สามารถทำ damage ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ การที่มีตัวซุนเกียนทำ damage สองตำแหน่งนี้ก็ถือว่า ช่วย เพิ่มทางเลือกในการทำ damage ให้โดนถึงสองตัวได้ครับ หรือถ้าเกิดในกรณีที่เป็นฟันหล่อไปแล้ว ตัว ซุนเกียนก็ทำ damage ตัวตำแหน่งนี้ได้นั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการเซตตำแหน่งการยืนของตัวแม่ทัพสักทีหนึ่งครับ ในกรณีที่เป็นตัวแม่ทัพแดงในช่วงต้นนะครับ แล้วก็มีซุนเซ็กยืนตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้ก็เป็นซุนกวนครับ ตำแหน่งที่สองก็เป็นซุนเซ็ก ตำแหน่งที่สามก็เป็นซุนเกียนครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สี่เป็นโลซก ตำแหน่งที่ห้าก็จะเป็นตัวหลักเราครับ แล้วก็ตำแหน่งที่หกเป็นตัว อ่า ตัวฮิวนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้ ตัวซุนซุนเกียนนะครับ เราใช้ริบองแทน เราก็จะเอาตัวริบองมายืนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งอื่นก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากอัปเกรดก็แนะนำให้เปลี่ยนตัวซุนกวนเป็นกำเหล่งครับ แล้วก็ในตำแหน่งตรงนี้ที่เราเป็นโลซกก็เปลี่ยนเป็นเสี่ยวเกี้ยวเท่านั้นเองครับ ส่วนตำแหน่งตรงนี้ระหว่างริบองหรือซุนเกียนก็ได้นะครับ ทั้งคู่เลยครับ แต่การเลือกทีมรูปแบบนี้ก็แน่นอนครับ ไม่ได้ใช้จุดเด่นในด้านการเผาไหม้ของสายงอกกนั่นเองครับ ก็เป็นเพียงแค่ทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเล่นตามก็สามารถเล่นได้ครับ หรือจะเล่นตามจุดเด่นดั้งเดิมของตัวงอกกที่เป็นสายเผาไหม้ก็ได้ครับ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนทีมไปต่างจากนี้ไปพอสมควรครับ หนึ่งเลยก็คือจะต้องมีตัวลกซุนครับ แล้วก็มีตัวโลซก แล้วก็มีตัวไทสูจู้ครับ สามตัวนี้เป็นสายเผาไหม้นะครับ แล้วก็รอหาตัวจิวยี่ที่เป็นสายเผาไหม้ที่เป็นตัวเด่นสุดที่น่าจะดีที่สุดของตัวงอกกในอนาคตนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการโจมตีแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ของตัวซุนเซ็กกันสักนิดหนึ่งครับ เข้ามาดูกันที่ dungeon นะครับ ก่อนเริ่มโจมตีก็จะมีตัว buff เพิ่มป้องกันแล้วก็เมื่อเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ มี buff โกรธเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ โจมตีไปแล้วก็ยังมีโกรธให้ใช้งานอีกสี่แต้มนะครับ พอมีโกรธแบบนี้ก็จะทำให้ซุนเซ็กสามารถใช้ skill ได้ถึงสองรอบ และพอใช้ skill ครบสองรอบแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟันหลอแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือจุดที่เป็นช่องว่างที่ตัวซุนเซ็กสร้างขึ้นมาครับ ดังนั้นเราจะต้องมีตัว support จุดอื่นที่สามารถเคลียร์ในสองตัวหลังนี้ได้ให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ สำหรับซุนเซ็กนั้นผมมองว่าเป็นตัว damage ที่ดีมากๆครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ทำให้ตัวเองมีโกรธเพิ่มขึ้นสองรอบอันนี้ถือว่าดีมากครับ แต่ว่าซุนเซ็กเองนั้นก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างจากง้อปกติไปสักนิดนึงครับ เพราะว่าตัวง้อนั้นเป็นสายเผาไหม้นั่นเองครับ การเลือกใช้งานก็สามารถเลือกมาใช้หรือไม่เลือกมาใช้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ผสมกันก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ทางเลือกของผู้เล่นแต่ละคนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีซุนเซ็กก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตาม และการกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจเติมเกมก็ฝากร้าน Powerpay ด้วยครับ ถ้าเกิดเติมก็จะมีโปรโมชั่นราคาถูกต่างๆ ก็สามารถดูได้ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจ เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ